ปิดสวิตช์3 ปคนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
อะไรนะ เลือกเพื่อไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ เป็นไงล่ะครับตอนนี้เงียบกริบนะไม่ว่าจะเป็นตลาด ขายพวกปลาหมึกอะไรเนี่ยนะตลาดขายซีฟู้ดก็บอกว่าเงียบกริบนะ ตลาดแม่ค้านั่งขายอยู่หน้าเซเว่นก็บอกว่าเงียบกริบ <laughs> เลือกเศรษฐาจะได้เป็นเศรษฐี <laughs> นะเป็นยังไงล่ะตอนนี้เงียบกริบนะครับแม่ไอ้พวกแสดงออกมาเต้นดีใจทักษิณกลับมาแล้วทักษิณกลับมาแล้วเป็นไง ไอ้พวกแสดงไปซื้อของก็ไหม นะ นี่ฮะ แม่ค้าโวยแม่ค้าโอดเงียบกริบ นะ ใครไม่เชื่อก็เข้าไปพิมพ์ใน TikTok ดูเอาเองก็แล้วกัน พิมพ์ไปเลยฮะเงียบตลาดเงียบเนี่ยพิมพ์ไปค้นไปเจอ นะนี่ล่าสุดเลยเนี่ย นะ เงียบกริบ นะครับ นี่แหละนะคนไทยนะเขาเรียกไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา นะเขาโกงแต่ว่าเอามาแบ่งประชาชนอีกมาแบ่งประชาชนไหมล่ะเนี่ย ไม่เห็นจะมาแบ่งเลย นะไอ้พวกแสดงนะครับชอบมากเขาโกงเขาโกงแต่ว่าให้ประชาชนอยู่ดีกินดีนี่อยู่ดีกินดีไหมล่ะ นี่ไง ดูสิฮะ นะ เอาไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวอีก เงียบต่อไปอย่างนี้แหละอีก4 ปี นะให้พ่อค้าแม่ค้าตายสนิท แล้วพอถึงเวลาก็มาคิดถึงลุงตู่ นะคิดถึงลุงตู่จังเลยอยากให้ลุงตู่กลับมาเนี่ยเห็นไหม นะ เนี่ยครับเราต้องทนอยู่อย่างนี้ไปอีก4 ปีนะ หยุดทนไปเรื่อยนะครับนี่ขนาดซีฟู้ดยังขายไม่ได้อะ แต่ ปกติซีฟู้ดช่วงนี้มัน ต้องขายดีใช่ไหมหน้าร้อนนะมันคนไปเที่ยวทะเลใช่ไหม แต่นี่คือเงียบมากนะคือมันก็เป็นแบบขายต่อทอดๆนะคนก็จะไปซื้อซีฟู้ดมาขายปลาหมึกย่างอะไรเงี้ย เนี่ยครับก็เนี่ย เงียบกันไปหมดเงียบทุกตลาด ขายหน้าเซเว่นก็เงียบนะ นั่งแม่ค้านั่งง้อยอย่างเงี้ยนั่ง ดูสิสภาพเศรษฐกิจตอนนี้คือแบบโอ้โห ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวแล้วนะตอนเนี้ยนะ เงียบกันไปหมดแล้วตอนเนี้ย ไอ้ด้อมส้มด้อมแดงก็ ไม่มาช่วยซื้อไม่มาอะไรเลย นะ โอ้น่าสงสารแม่ค้าจริงๆครับท่านผู้ชม นะ ไม่ได้ไปเลือกไม่ได้รู้ว่าก็ไม่รู้ว่าไปเลือกเสื้อแดงกับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าไปเลือกทักษิณกับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเลือกอุ๊งอิ๊งกับเขาหรือเปล่า นะแต่ก็ต้องมานั่งรับผลกรรมอย่างนี้แหละนะโอ้โหดูสิครับท่านผู้ชม แม่สงสารจะไม่รู้จะสงสารยังไงแล้ว นะ โอ้ยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีก็คือจะเป็นพ่อมันนั่นแหละ นะครับตอนนี้พ่อมันก็มีกินมีใช้อยู่บ้านแล้วตอนนี้เอาเฟือกคอออกแล้วมั้งป่านนี้ นะ มีกินมีใช้มีศักดิ์ศรีก็พ่อมันนะมีศักดิ์ศรีเยอะนะฮุนเซนมาเยี่ยมนะตอนนี้ <laughs> นะ แหมถ้าประชาชนตาสว่างเลือกลุงตู่แต่แรกป่านนี้ก็ นะ ก็มีคนละครึ่งอะนะลุงตู่ก็มีคนละครึ่ง มีอะไรให้ นโยบายแกก็เยอะแยะนะครับ เสียดายคนไม่เลือก นะทำยังไงดีท่านผู้ชมคนไทยถึงจะตาสว่าง นะทำยังไงดีครับ เลือกตั้งกี่ทีกี่ทีก็เสื้อแดงชนะส้มชนะอยู่อย่างเงี้ย นะ ทุกวันนี้ก็ยังบ้าเหยพิธาไม่เลิกทุกวันนี้ก็เสื้อแดงก็ยังไปเต้นต้อนรับทักษิณอยู่เลยตอนนี้ ประเทศไทยเรามัน คนเลือกตั้งไม่เป็นจริงๆก็ต้องยอมรับนะครับถ้าเลือกตั้งฉลาดฉลาดป่านนี้ลุงตู่ก็เป็นนายกต่อแล้วนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ